สวัสดี FC ทุกผู้ทุกคน ที่เขามา รับฟังรับชมช่อง YouTube เซียนซาอุพาโศกเนาะ ช่องนี้บ่มีหยังหลายดอก FC มีแต่ ให้เลขให้เบอร์ ให้ FC เข้าไปเสี่ยงโชคบ่มีแนวอื่นดอก ผู้มักก็เข้ามาผู้บ่มักก็ กดผ่านไปเลย ถ้าเบิ่ง FC เฮาไว้ตัวใด ให้ FC เฮาไปลงทุนมื้ออื่น เฮาเด่นตัวใดเอาไว้ แต่ว่าอย่าลืมวิ่งรูดเด้อเลขวิ่งรูดเลขเด่นนั่น วิ่งเอามันได้น้อยแต่มันถูกเสมอ เขียนถูกประกาศมา FC จด คันเขียบหน้าจอเป็นจดเอา แตะโทรศัพท์ไว้มันก็หยุดจึกรถดอก ของมักผู้เฒ่าเนาะนี่แหละของมักผู้เฒ่า แคปหน้าจอได้พี่เด้อ เฮาสิแคปหน้าจอเอาที่นี่ ออกแล้วออกแล้ว2 นาทีแล้ว เซียนซาอุสิบ่ได้เว้าหลายเด้อ เปิดเอา เรียกเซียนซาอุเนี่ยมันถูกแต่ว่าเซียนซาอุบ่โฆษณาสิเด้สิ ถูกโพด บ่ได้ไปโฆษณา เอาแต่ดวงบัดกันที่เขามาเบิ่งก็เห็นบ่มาเบิ่งก็บ่ได้เท่านั้นล่ะ FC บ่เข้ามาทาง YouTube เฮา ก็สิปิดไปเด้อ FC เด้อไปเบิ่งเลี้ยวส่องเลี้ยวเด้อ ส่องเลี้ยวมันเป็นคลิปสั้นเนาะ แคปหน้าจอแคปหน้าจอ ซี่แคปหน้าจอเด้อ แคปหน้าจอแล้วไป อันนั้นเฮา mark ไว้นั่นบ่น่ะ93 92 73 83บ่มักบ่ชอบก็ แคปเอา FC เสียเฮ็ดเป็นแนวทางไว้เนาะ แคปหน้าจอแคปหน้าจอ พอแล้วเด้อ FC เด้อแคปหน้าจอเด้อบาดนี้ ลาวสตาร์เฮากะ FC เฮาเฮงๆรวยๆนำกันมื้ออื่น3ตัวแตกเด้อ โชคดีครับผม